สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเว็บของ LSM99 นะฮะ ตัวนี้ผมพามาปั่นสล็อตยอดฮิตนะฮะ Candy Burst นะครับทำสล็อตมาตั้งนานแล้วไม่มีสล็อตตัวนี้ได้ยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูนะฮะ คนอื่นเขาเล่นกันไปเยอะแล้ว มีกันให้เห็นแบบเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูมั่งเผื่อว่าจะยังไง นี่ครับ scatter จะเป็นหมีนะฮะเท่าที่ดูมา เงินทุนที่ผมใช้นี่คือ 1,000 บาทเลยนะครับ bet ไปเลยเท่าไหร่ดี มีการปรับ สูงสุดเหรอ 80 บาทไม่ดีมั้ง 20 แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามา auto ดีกว่า มีตั้งแต่ 10 30 50 80 1,000 นะฮะ โอเค ผมปั่นที่ 50ปุ๊บ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะเฮงเหมือนคลิปคนอื่นๆที่เขาทำไหม หรือว่าจะยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกัน สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทิ้งไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สมัครมาเล่นด้วยกันนะครับ เล่นง่ายๆครับ ได้ง่ายๆเลยครับเนี่ย โอ้โห เข้าแล้ว เนี่ยฮะ คนอื่นเขาได้เราก็ต้องได้สิ ตรึมโอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ รางวัลก้อนโต โอเค เยี่ยมไปเลยฮะ ตอนนี้ผมได้กำไรมาแล้วนะครับแต่ผมจะขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE แอดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเล่นด้วยกันสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.